กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาบอกเซลต้นครับผมอยากเห็นภายในเกรดตัว M นะครับปกติเจอเปิดไปก็เจอแต่ตัว Z ตัว Z เยอะนะแล้วตัว M ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยภายในเป็นยังไงก็พอดีครับวันนี้นี่มีรถขึ้นมาจอดคันหนึ่งข้างบนพอดีเป็นเกรดตัว M นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าภายในเขาเนี่ยมันน่าใช้งานขนาดไหนระบบความปลอดภัยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีการหุ้มหนังตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะพร้อมแล้วคุณผู้ชมก็ฝากด้วยละกันนะครับถ้าท่านใดอยากมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะครับโทรมาได้นะครับหรือว่าในเพจผมนะครับให้พิมพ์ใน Facebook ว่าเซลต้นอีซูซุโคราชนะครับผมเสื้อในรูปโปรไฟล์ต้องเป็นสีเทานะครับทักผมเข้ามาได้เลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คุณผู้ชม รุ่นนี้นะตัวท็อปสุดนะเขาจะ สตาร์ทเครื่องยนต์จากด้านนอกตัวรถได้นะคะเห็นไหม เครื่องยนต์ติดแล้วเราก็ปล่อยให้แอร์ทำงานไป นะครับก่อนที่จะขึ้นรถจะได้แบบลดความร้อนในตัวรถนะแต่เวลาที่เราปลดล็อกหรือกดปุ่มตัวนี้ keyless ตรงนี้นะฮะกดปุ่มปุ๊บ เครื่องยนต์จะดับกันขโมยฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นะเครื่องยนต์จะดับให้เองอัตโนมัตินี่รุ่นนี้ก็จะมีสัญญาณกันขโมยให้ด้วยนะครับมาเปิดประตูเข้าไปดูที่ภายในกัน รุ่นนี้เป็นเกรดตัวท็อปสุดนะครับ แผงข้างประตูบุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อยหมด นะเดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยแล้วก็นี่กระจกไฟฟ้านะครับสี่บานออโต้ฝั่งคนขับมีตัวพับมีตัวปรับกระจกมองข้างล็อกปลดล็อกประตูเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยหมดแล้วการตกแต่งดูครับเพื่อไม่ให้เป็นการทึบเกินนะเขาก็เล่นสีเทาสีบรอนซ์ ตัดเข้ามาด้วยนะครับ ขวดน้ำวางหนึ่งลิตรได้นะฮะแล้วก็นี่ตัวเบาะนะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชมเป็นเบาะหนัง หนังแท้จากโรงงานนะครับ เบาะจะเป็นหนังคูแม็กนี่ มีสัญลักษณ์คูแม็กติดอยู่ซึ่งเขาบอกว่าคุณสมบัติของเบาะเนี่ย นะครับมันทำความร้อน นะครับได้น้อยนะครับก็คือพูดง่ายเบาะมันจะเย็นกว่านั่นแหละนะครับ แล้วก็นี่ตัวปรับเบาะจะเป็นไฟฟ้านะครับเบาะคน ขับจะเลื่อนหน้าถอยหลังยกขึ้นกดลง แล้วก็นี่ใต้หัวเข่าตรงนี้จะปรับขึ้นปรับลงได้เห็นไหม นะครับแล้วก็ปรับเอนได้ซึ่งจะไฟฟ้าในส่วนของฝั่งคนขับเท่านั้นแต่ถ้าฝั่งคนนั่งเนี่ยยังเป็นแบบคันโยก หรือเป็นตัวเลื่อนเบาะที่ต้องใช้มือปรับ นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ นะครับสี่ระดับนะครับระดับแรกคืออ่ะถ้าเอาเอาดูตัวนี้ก็ได้จะไม่งงจะเป็นแบบว่าถ้าระดับปกติจะอยู่ที่เลขศูนย์นะก็จะปรับหนึ่ง สอง สามลงมาได้อีก มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีให้แล้วก็นี่ฮะที่เป็นรูปตัว A ก็คือระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติซึ่งตัวเนี้ย จะติดระบบเกียร์ออโต้มานะครับติดระบบเกียร์ออโต้มาทุกคัน นะปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันฝากระโปรงนะครับมีมาให้แล้วก็ตัวตัวพวงมาลัยนี่ มีที่งัดอยู่ใต้ล่างปั๊บ ดันเข้าดึงออกนะครับโยกขึ้นโยกลงได้นี่ ดันเข้าได้แต่ว่าผมอะดันไม่ถนัดจริงๆมันต้องขึ้นไปดันผมดันให้ดูดีกว่า แต่คุณผู้ชมเอ๊ะดันได้จริงเปล่ามา ดึงปึ๊บนี่เห็นนะ นี่นะครับ ดันได้นะครับคุณผู้ชมโยกขึ้นโยกลง นะฮะ ฝั่งขวาตัวนี้นะครับเป็น Cruise Control นะครับคุณผู้ชมจะต้องสตาร์ทให้ดูเพราะว่าเขามีระบบแฝงเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ก็คือระบบจำกัดความเร็ว นี่ฮะกดหนึ่งทีนะครับปุ๊บ Cruise Control ขึ้นเป็นรูปรถกับเลขไมล์ ล็อกความเร็วของรุ่นนี้นะเป็นแบบ Adaptive นะคุณผู้ชมที่มันแปรผันตามคันหน้าเห็นไหมมันมีระยะเส้นบอกด้วยเห็นไหมครับนี่เลือกระยะได้ว่าจะเอาใกล้คันหน้าเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งขีดแบบนี้ก็อยู่ที่สามสิบเมตรระยะห่างคันหน้า ถ้าสามขีด นะครับก็หกสิบ ถ้าเหลือสองขีดก็สี่สิบห้านะครับแล้วแต่เราจะปรับตั้งนะครับก็ล็อกความเร็วได้เลยนะครับแปรผันตามคันหน้าสมมติวิ่งไปปุ๊บคันหน้าเกิดชะลอความเร็วของเขาจะเบรกตามให้เองนะครับส่วนอีกระบบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวนี้นะครับกดปั๊บหนึ่งทีนี่ เห็นไหมครับจะเป็นรูปแค่เลขไมล์นะรุ่นนี้นะครับตัวนี้นะมีระบบจำกัดความเร็วก็คือโหมดตัวนี้ เอาไว้จำกัดความเร็วสมมุตินะคุณผู้ชมเราล็อกมันปั๊บ มันจะขึ้นสีเขียวคือการทำงานนี่แล้วเห็นไหมมันจะเขียนข้างในว่ามันจะเริ่มต้นที่สามสิบกิโลเมตรถ้าเราหยุดนิ่งนะสมมติวันนี้เราจะเดินทางครับ เราอยากจะแบบเหยียบรถเต็มที่เลยแต่ไม่อยากให้ความเร็วเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่คุณผู้ชมก็ตั้งไปเลย อ่ะตอนนี้เก้าสิบแล้ว อ่ะตั้งไว้สักร้อยสิบเก้าก็ได้อ่ะ อ่ะเห็นไหม นี่ร้อยสิบเก้าแล้วเราเหยียบไปเลยครับเหยียบไปเลย เหยียบให้สุดนะครับรถก็วิ่งไม่เกินร้อยสิบเก้าเพราะว่าเป็นโหมดจำกัดความเร็ว นะนี่ในสำหรับพวงมาลัยก็จะมีระบบตัวนี้มาให้เพิ่มเติมนะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะเอาไว้เพิ่มเสียงรถเสียงเพลง นะครับส่วนแถบด้านหน้านะครับที่เป็นเม็ดๆอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ในเกรดตัว M ปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยเขามีระบบที่คล้ายๆอ่ะถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ เราจะได้ยินชื่อคันว่า เอ ดี เอ เอ เอส นะครับหรือถ้าเป็น Pick Up ก็ Magic Eye นะครับก็คือระบบเบรกอัตโนมัติแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชน นะครับแจ้งอ่ามีระบบเบรก ให้หลังเกิดอุบัติเหตุนะครับ รุ่นนี้มีมาให้ทั้งหมดนะครับ แจ้งเตือนของเลนแล้วก็ที่ตัวกระจกมองข้างก็จะมีแจ้งเตือนจุดอับสายตาเวลาที่มีรถจะแซงนะครับ รุ่นนี้มีมาให้หมดนะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญจะได้เป็นปุ่มสตาร์ทแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะ หน้าจอของเขานะครับจะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะซื้อรถเกรดตัวไหนก็แล้วแต่ ถ้าหน้าจอเขาแตกต่างกันอ่ะก็ไม่ต้องตกใจ แต่เมนูการเล่นเขาเหมือนกันนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ทั้งหมดนะ คอนโซลบุนุ่มหุ้มหนังมาเรียบร้อย แล้วก็ดูโทนสีการตกแต่งเห็นไหมจะเป็นสีเทาสลับกับสีบรอนซ์แบบนี้ แอร์นะครับเป็นแอร์อัตโนมัติแอร์แอร์ออโต้บอกอุณหภูมิ แบ่งแยกอุณหภูมิสองฝั่งซ้ายขวาให้นะครับ แล้วก็คันเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหม รุ่น M ตัว M เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือก แต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบสองระบบสามารถเข้าโหมดเกียร์ธรรมดาได้ นะครับนี่มีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันให้นะครับ มีสามารถปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้นะครับ แล้วก็กระจกนะครับ สามารถปรับหักเหแสงได้นะครับ ที่ใส่แว่นตา นะครับ ไฟส่องแผนที่ แล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยของเขาจะเป็นถุงลมรอบคันนะ มีแถวมีด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ด้านข้าง ทั้งม่านถุงลมแล้วก็ตัวถุงลมด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อ เพราะว่าด้านหลังของรุ่นนี้ก็ให้มาครบหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์แถวหลังนี่ มีแอร์แถวหลังมาให้เรียบร้อยนะ สามารถเปิดปิด ให้ลมออกหรือไม่ออกที่ตรงนี้ก็ได้ ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบชาร์จไฟ ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ นะครับ มีมาให้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังลวดลายเดียวกับด้านหน้า มีจุดยึดคาร์ซีทนะครับ ISOFIX นะครับแบบใหม่ นะครับ มีมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ พร้อมใช้งานเลย นะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเบาะก็ปรับพนักพิงลงได้ นะครับ ปรับที่นั่งพับขึ้นได้ นะ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวท็อปแบบนี้ อุปกรณ์ความสะดวกสบายความปลอดภัยก็จะให้มาครบๆเลย เออผมลืมอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ระบบไฟเขาเป็นระบบออโต้นะ ที่ปัดน้ำฝนก็มีโหมดออโต้มาให้นะครับ ฉะนั้นจะได้ใช้งานอย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็มารีวิวให้กับลูกค้าท่านหนึ่งที่คอมเมนต์มานะ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ